มองต่างอย่างมีธรรม
ถ้าพ่อแม่บังคับให้เรียนเราไม่สามารถเรียนตามที่พ่อแม่บอกให้เราเรียนได้เนี่ยจะบาปไหมคะ
ในโลกของความเป็นจริงไม่มีใครได้ทุกอย่างดังที่หวัง แต่ก็ไม่มีใครที่พลาดหวังไปเสียทุกอย่างเช่นเดียวกัน เช่นคนบางคนอยากเรียนอย่างที่ต้องการจะเป็น แต่พ่อแม่ไม่ยอม ทางสายกลางของเรื่องนี้ก็คือ ก็ควรจะลองเรียนในสิ่งที่พ่อแม่ต้องการดูบ้างก็ได้ วันหนึ่งเมื่อเราเรียนจบสมปรารถนาของพ่อของแม่แล้ว เราก็สามารถแสวงหาสิ่งที่เราชอบ แสวงหาสิ่งที่เรารัก มาเรียนทีหลังก็ยังได้ เพราะอย่างน้อยที่สุดก็ทำให้พ่อแม่สมหวัง เราก็ได้ชื่อว่าเป็นลูกกตัญญูเหมือนกัน แต่เมื่อท่านสมหวังแล้วเราก็ควรจะบอกท่านว่า ลูกก็ต้องการสมหวังในทางส่วนตัวเหมือนกัน นั่นก็คือเมื่อทำให้พ่อแม่สมหวังแล้ว ก็จึงหันมาเรียนหันมาทำในสิ่งที่รัก ทำได้อย่างนี้ก็ไม่ต้องทะเลาะกันระหว่างพ่อแม่ลูก แต่จะสมหวังด้วยกันทั้งสองฝ่าย